สวัสดีครับจะมารีวิวรถผมเจ้าเชฟปีศูนย์หกนะครับตาสองชั้นนะครับรอรออีกหนึ่งลำนะครับอันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมมาชมได้เลยครับไมล์น้อยด้วยคันนี้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะครับผม แอร์นี่หนาวช่ำๆเลยนะครับเครื่องเล่นจอ Android นะครับดูหนังฟังเพลงได้สบายนะครับภายในสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับประมาณนี้เลยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผม สวยแบบนี้เลยนะครับบอดี้เดิมบางทั้งคันนะครับน็อตไม่ขยับครับรับประกันนะฝากระโปรงก็ไม่มีขยับเลยนะครับ อันนี้เจ้าของดูแลอย่างดีครับสวยๆเลยสวยจริงครับคันนี้ใครมาดูนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ มาฟังเสียงกันเลยครับ ลั่นๆครับผมลั่นๆนะครับบอกเลย ใครหาใช้งานนะครับนี่คันนี้สวยๆเลยครับ จัดส่งไม้หล่อๆรถเป็นตัวสูงนะครับ แซด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมแท้โรงงานนะครับ ล้อขอบสิบแปดนะครับผม ใส่ยางหนาๆนะครับโช้คตั้งสี่ต้นนะครับผมประมาณนี้เลย โคตรหล่อครับผมบอกเลย ไฟหน้าใสๆนะครับรถเดิมบางทั้งคันนะครับรถไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับเครื่องยนต์เป็น สามพัน นะครับมีเทอร์โบปากซีซีใช้อินเตอร์ระบบน้ำมันนะครับ ท่อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้าคลัตช์ทองแดงท่อหน้าเพลาเม้งซังนะระบบอันนี้ เจ้าของเก่าคือว่าทำเม้งซังมาเลยนะครับ เอ บี เอส นะผมวันนี้ภาษี สี่สิงหานะครับหกแปดนะครับผม หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ขับดีขับสนุกครับผมไม่อายใครแน่นอนมีกล้องหลังนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเวลาถอยนะครับมีกล้องให้ดูนะครับ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันเดิมบางทั้งคันจริงครับคันนี้มาดูได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เดินทางไกลได้เลยน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ประมาณนี้เลยราคานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผมส่งได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผม ใครอยากใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนครับสนใจดูรถได้ที่อยุธยาเสนาครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ